โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ฟรีนะครับผมเพียงแค่เรานะครับกรอกรหัสโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับผมใครสนใจนะครับที่จะรับโค้ดอั่งเปาฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปากันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ฟรีนะครับเพียงแค่เรากรอกรหัสโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับตรงนี้มีจำนวนจำกัดนะครับใครที่อยากจะรับฟรีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปที่จะใช้ในการรับโค้ดอั่งเปาฟรีเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับมีชื่อว่า GO DAILY นะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักและก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อด้านซ้ายมือได้เลยคำว่า GO DAILY นะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครหรือว่าการลงทุนนะครับใครสนใจก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครของ GO DAILY นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าดูวิธีการสมัครได้เลยด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอป GO DAILY นะครับผมในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดนะครับ5เมนูด้านล่างนะครับผมก็ให้เราดูตามคลิปวิธีการสมัครได้เลยนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกแล้วยังไม่ได้รับในส่วนของคะแนนเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมจะแนบคลิปไว้ให้นะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับดูตามคลิปได้เลยว่ากรอกรหัสโค้ดตรงไหนทำอย่างไรนะครับดูตามคลิปได้เลยในส่วนของแอป GO DAILY เนี่ยเป็นแอปเกี่ยวกับการหาในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับเพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับในส่วนของวิธีการหานะครับไม่ยากเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวดูคลิปวิดีโอการทำภารกิจรวมไปถึงการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับเมนูที่1นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวนะครับผมเราจะอ่านข่าวไหนก็ได้นะครับกดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนอ่านข่าวแบบนี้นะครับสังเกตที่ด้านขวามือนะครับจะมีวงกลมเหรียญทองอยู่นะครับเมื่อเราอ่านข่าวไปเรื่อยๆแล้วทำการมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญเนี่ยให้เราทำการกดรับคะแนนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสุ่มคะแนนเนาะเพราะว่าแต่ละคนอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับ485นะครับที่เราได้รับมาแล้วก็กดกากบาทไปเราจะทำการอ่านข่าวเดิมก็ได้หรือว่าอ่านข่าวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนการดูคลิปวิดีโอนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอ YouTube นะครับผมตรงนี้เป็นคลิปวิดีโอที่อยู่ในส่วนของ YouTube ทั่วไปนะครับถ้าเราอยากจะดูหัวข้ออื่นๆเนี่ยเราสามารถกดตรงคำว่าแนะนำข่าวนะครับกีฬาท่องเที่ยวนะครับบันเทิงและก็งานฝีมือนะครับนี่ครับหรือว่าอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการ cast เกมสำหรับการ cast เกมเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม ROV Free Fire Minecraft หรือว่า Roblox นะครับถ้าใครเป็นคนที่ชอบดู การ cast เกมหรือว่าดูคลิปเกี่ยวกับเกมอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถดูผ่านแอป GO DAILY ได้ ในการดูคลิปนะครับกดเข้าไป 1 คลิปวิดีโออันนี้เป็นคลิป ROV จากช่องของ d o i s e r นะครับในการรีวิว t o l e n นะครับอันนี้เราก็กดเข้ามาดูได้ อันนี้เจ้าเขาลงไว้จาก YouTube นะครับผมเมื่อ 8 เดือนที่แล้วนะครับในการดูคลิปวิดีโอนะครับมันก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของเหรียญทองที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนจากการดูคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับเราก็ดูคลิปวิดีโอตรงนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับซึ่งมันก็เล่นไม่ยากนะครับในส่วนของ GO DAILY นะครับเมื่อมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญแล้วเนี่ยก็ให้เรากดรับคะแนนนะครับตรงนี้ผมได้รับมาที่ 528 นะครับแต่ถ้าอยากรับเพิ่มนะครับก็กดดูวิดีโอด้านล่างรับเพิ่มอีก 500 เหรียญทองได้เลยนะครับอันนี้คือการดูคลิปวิดีโอทั่วไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับเมนูที่3นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอสั้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสั้นเนี่ยเราก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นคลิปสั้นเนาะเหมือนกับ TikTok นะครับเหมือนกับ YouTube Short นะเราก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองเหมือนกันนะครับเห็นไหมจะมีเหรียญทองขึ้นมาตรงนี้เราก็สามารถกดรับได้เมื่อมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่4นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคะแนนเหรียญทองของเราว่าเรามีคะแนนเหรียญทองเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่สามารถกดถอนเงินได้ตรงนี้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมมี 339.80 สตางค์นะครับผมก็จะทำการถอนเงินให้ดูเลยจำนวน 200 แล้วกันเนาะถ้าคุณสมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยมันจะมีจำนวนเงินการถอนเงินแบบจำกัดเวลาอยู่ก็คือ 1 บาท 10 บาท 50 บาท หรือว่า 100 บาทเนี่ยเราสามารถทดลองถอนเงินก่อนได้เลย ในส่วนของการถอนเงิน 10 บาท หรือว่า 50 บาท 100 บาทเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขการถอนเงินอยู่เราก็ทำตามเงื่อนไขให้สำเร็จก่อนถึงจะทำการถอนได้ในส่วนของ 1 บาทเราสามารถถอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆและก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องใช้คะแนนเหรียญทองถอนได้เลยแต่ถ้าเราอยากจะถอนที่200 บาทนะครับเราจะต้องมีคะแนนเหรียญทองถอนได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะครับทุกรายการถอนได้ไม่จำกัดนะครับวิธีการถอนนะครับก็เลือกรายการนะครับเลือกช่องทางแล้วก็กดถอนเงินด้านล่างนะจากนั้นนะครับกรอกหมายเลข TrueMoney Wallet ของเราด้านบนนะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปที่จำนวน200 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับเงินจะเข้าภายใน1วันนะครับผมหรือว่าไม่เกิน24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินจำนวน200 บาทที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับผมวันที่ 29 เดือน 4 2023 เวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะก็ถอนมาหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับแอป GO DAILY นะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนาะการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปทำได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ความสามารถแล้วก็เทคนิคของแต่ละบุคคลเลยนะครับในการแนะนำเพื่อนซึ่งการแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับกดเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ มาแชร์ลิงก์นะครับตรงนี้จะมีรหัสโค้ดแล้วก็ลิงก์ของเราเนี่ยเราสามารถคัดลอกแล้วก็นำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลย ช่องทางที่ผมใช้ในการแนะนำเพื่อนโดยประจำเลยเนี่ยก็คือ YouTube Facebook นะครับเป็นแฟนเพจเนาะแล้วก็ Twitter นะครับในการโพสต์คลิปวิดีโอแล้วก็โพสต์รูปภาพลงไปนั่นเองนะครับก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้นะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของคุณเองว่าคุณจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับหัวข้อศูนย์ภารกิจตรงนี้ก็จะรวมไปถึงการเช็คอินรายวันนะครับเราสามารถเช็คอินได้ทุกวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งาน แล้วก็จะมีในส่วนของภารกิจรายวันนะครับทำได้ทุกวันสำหรับภารกิจนี้ ก็จะมีการดูคลิปวิดีโออ่านข่าวนะครับผมแล้วก็ทำภารกิจต่างๆ ในการรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมเก็บคะแนนฟรีได้ทุกวันเลยนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูที่เมนูนี้นะครับภารกิจเหรียญนะครับสำหรับเมนูภารกิจเหรียญตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเนาะเพื่อที่จะทำภารกิจการเล่นเกมต่างๆ เหมือนกับแอป TapCoin นะที่จะมีการติดตั้งดาวน์โหลดนะครับเราก็สามารถติดตั้งดาวน์โหลดทำภารกิจจากตรงนี้ได้รับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะครับซึ่งคะแนนเนี่ยมันแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมนะครับไม่ชอบการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามเนี่ยมาดาวน์โหลดนะครับในการทำภารกิจเพิ่มเติมได้เลยนะครับเมนูที่5นะครับก็จะมีในส่วนของขวัญนะครับของขวัญกดเข้าไปดูได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับของขวัญตรงนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับในการรับคะแนนเพิ่มเติมเนาะให้เราเล่นเพื่อรับคะแนนนะครับสำหรับของรางวัลอื่นอย่ากดรับนะต่อมาก็จะเป็นอินไว้ในการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับอันนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะ แล้วก็จะมีในการหมุนวงล้อนะครับผมในการหมุนวงล้อตรงนี้หมุนได้ 5 ครั้งนะครับ กดจับรางวัลฟรีได้เลย ต่อมาก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับ อันนี้เป็นเกมที่เล่นผ่านแอป GO DAILY ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีเกมให้เราเลือกเล่นตรงนี้ เราสามารถเข้ามาเลือกเล่นเกมตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มภารกิจนะครับสำหรับการเพิ่มภารกิจเนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งดาวน์โหลดแอปต่างๆ ลงในเครื่องของเรานั่นเองนะครับ เราก็สามารถมาเลือกดาวน์โหลดกันได้นะ เมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโค้ดอั่งเปาตรงนี้ โค้ดอั่งเปาตรงนี้ต้องย้ำกับเพื่อนๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับในการรับโค้ดอั่งเปาก็ให้เราพิมพ์ตามนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในช่องนะ โค้ดอั่งเปานะครับผมเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ MISNA นะครับก็ให้เราพิมพ์ตามนี้แล้วก็กดแลกรับได้เลย ตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาที่จำนวน 15 บาทนะครับก็ทำการกดถอนเงินได้เลย การถอนเงินนะครับผม 1-3 วันทำการเหมือนกันนะครับ กดยืนยันนะ เราได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครดูรหัสโค้ดไม่ทันเนี่ยก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้าไปพิมพ์ในส่วนของแอป GO DAILY นะครับผมก็ได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วทั้งการถอนเงิน 200 บาทแบบปกตินะครับแล้วก็การถอนเงินในส่วนของรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับใครที่อยากจะรับแบบนี้ฟรีเรื่อยๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้เนาะกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะถ้ามียอดสนใจเยอะเนี่ยทางแอดมินเนี่ยเขาก็จะทำการแจกโค้ดอั่งเปาอีกนั่นเอง ตรงนี้นะครับผมก็ได้รับยอดเงินนะครับผมจำนวน 200 บาทที่ถอนไปเมื่อกี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของแอป GO DAILY นะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับใครได้เงินเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ